สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาในซีรีส์เล่นพนันแล้วมันปั่นสล็อตแล้วมันเจริญไหมวันนี้ใช้เงินจริงกันเลย เอาเป็นว่า วันนี้เราจะมาเล่นเกมค่าย PG กัน ผมเล่นเป็น เว็บหนึ่ง เราจะไม่โฆษณา เราไม่ชักชวนให้คนไปเล่น เราจะให้ดูผลว่า ไอชิบหาย ลงเงินจริงเล่นไปนะมันจะเป็นยังไง มันจะเจ๊งไหม อันนี้ เอาเป็นว่าเริ่มกันที่ 3 บาทเลย ตอนนี้งบเรามีกันอยู่ที่50นะ มีงบอยู่ที่50เริ่ม มาแล้วหมดไปแล้ว6 บาท ไม่ได้อะไรเลย
进
โอ้ย ได้กลับมาคืน3 บาท ลุ้นลุ้นลุ้น หมดไปแล้ว10 บาท เราจะได้ไหม เราจะได้กำไรไหม กำลังจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว จะเข้า free spin หรือเปล่า เข้า free spin
牛气冲天！
เฮ้ย เข้า free spin นี่ถ้าเราได้อันนี้เราจะคูณ10เลยนะ แล้วเราจะโคตรแบบโคตรเฮงอ่ะ เรามาดูกันว่ามันได้หรือไม่ได้ มาลุ้นมาลุ้นนี่ถ้าได้ทองนี่ได้ โอ้ได้เป็น300เลยปะเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่ได้หรอก ผมเดาว่าไม่ได้แน่นอนอ่ะขอส้มก็ได้ ส้มน่าจะได้ประมาณ90 บาท เอ้ย เอาทองนะ เอาไว้ก็ได้ ไอกระปุกเหรียญนี่ก็ได้ เอา วายขาดทุน แน่นอน เอ้ย15 บาท อุ้ยอุตส่าห์เข้า free spin แต่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
666，
ริ้วริ้วริ้วพ่อง
财旺盛。
เอ้ยเอ้ยหู เฮ้ย กำไร9 บาทว่ะ หยุดไหมหยุดไหม หยุดไหม เอาต่อดิ โลภ เชี่ย เฮ้ย เหลือ50คืนแล้ว เราได้กำไรมาแล้วนะ9 บาท แต่เราไม่หยุดเมื่อกี้ เอา เราเล่นอีก นี่แล้วมันก็จะไม่มาแล้วด้วย หมดตัวแน่นอนรอบนี้ อีก10 ครั้ง อีก10 ครั้ง อีก10 ครั้ง เฮ้ย ทำไมมันเข้า free spin 2 รอบวะ เฮ้ย มา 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 ไม่มา ขออย่าผสมได้ไหม กูขอเป็นหน้าเดียวล้วนน่ะ แค่นั้นแหละ เฮ้ย โอ้ดูดิ ดูดิ ทำไมมันกวนตีนอย่างงี้วะ อ่ะ จะเอาอีกไหม จะเป็นผมผมหยุดนะ เงิน50 บาทนะ เราได้กำไร9 บาทนะ แต่เราไม่หยุดนี่เราเจ๊งแน่นอนอะ เอาเป็นว่าเราเล่นให้ดูไปเลยมา ว่ามันได้หรือมันเสีย
秀了。
เอาแล้วเอาแล้วเรากำลังผ่านกำไรที่เราได้มา มีโอกาสหยุดไม่หยุดเรามาดูกันว่าเราตัดสินใจพลาดหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ได้กำไรมาแล้ว20นะ จะหยุดไหม เออ หยุดไหม เอาเป็นว่าอันนี้คือเล่นจากตัวผมเลยนะผมหยุดดีกว่าวะ หรือเราไม่หยุดวะ ตื่นเต้นวะเชี่ย กดอีกไหมอ่ะกดอีกกดอีก เอาให้มันหมดไปเลยเราเล่นให้คนดูเขารู้กันดีกว่า โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วกลับมาที่เดิมคืนอีกแล้ว ได้กำไร20 บาทไม่เอา เอ้ยทำไมมันหมุนค้างอ่ะ หมุนค้างนี่คือเจ๊งหรือเปล่า เฮ้ยเว็บเจ๊ง เอาใหม่เอาใหม่ กลับมาที่ไอ้เกมวัว แห่งโชคลาภอีก เฮ้ยไอ้เหี้ยหมุนไปหมุน <laughs> หมุนกลับมาได้แบบว่าโอเคงั้นผมมองว่าผมหยุดดีกว่า แต่ว่าถ้าโลภอีกเอาเป็นว่าไว้คลิปถัดไปดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะโอเค